อะไรวะ คุณโยนขยะใส่ผมทำไม
ฉันเปล่านะ
ยังจะมีหน้ามาแก้ตัวอีก ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าคุณโยนขยะใส่ผม
แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมายืนเถียงกูฮะไอ้คนเก็บขยะ
เก็บขยะ แล้วมันยังไงกูเคยขอมึงแดกเหรอ
แล้วมึงเป็นคนเก็บขยะไหมล่ะไอ้คนเก็บขยะเอ้ย
กูเก็บขยะแล้วมันทำไม
แล้วทำไมกูต้องเสียเวลามาเถียงกับคนอย่างมึงด้วยเนี่ย ไปกันเถอะนัท
ครับ เรารีบไปกันเถอะ ตอนนี้ชมพู่น่าจะรออยู่ที่ร้านอาหารแล้วล่ะ
ค่ะ
บ้าอะไรวะ ทำคนอื่นไม่ขอโทษไม่พอ จะมีหน้ามาว่าคนอื่นอีก คนสมัยนี้นี่มันจริงๆเลย คิดว่าตัวเองวิเศษวิโสมาจากไหนวะ ถึงเที่ยวดูถูกคนอื่นไปทั่ว โยนอะไรใส่กูวะ ทำไมมันถึงหนักแบบนี้วะ ไหนดูสิ โอ้ มีแต่ขยะทั้งนั้นเลยเว้ย เฮ้ย นี่มันทองนี่หว่า ช่วงเนี้ย ทองกำลังราคาขึ้นซะด้วย หวานหมูเลยกู <laughs> รวยแล้วกู
อืม ตกลงหรือจะปล่อยเท่าไหร่
แล้วเท่าแก่ให้ได้เท่าไหร่ล่ะครับ
สองหมื่นห้าเป็นไง
โห ได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับเท่าแก่
ใช่อันนี้อัวให้หรือราคาพิเศษเลยนะ ว่าไงตกลงจะขายไหม
ขายครับขาย
นั่นไงชม
ไง ชมพู่
มากันแล้วเหรอ มาสายนะพวกแกอะ
จริงเหรอไหนดูเวลาหน่อยสิ เฮ้ย
มีอะไรเหรอดาว
ใช่ มีอะไรเหรอดาว ทำไมถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะ
ก็สร้อยข้อมือของดาวนะสิหายไปไหนก็ไม่รู้ สร้อยของดาวแพงมากเลยนะ
อ้าว แล้วเมื่อเช้าก่อนออกบ้าน ดาวได้ใส่ออกมาด้วยไหมล่ะ
ใช่ใช่เธอลองนึกดูซิว่าเธอได้ใส่ออกมาด้วยไหม
ดาวจำได้ว่าดาวใส่ออกมานะ หรือว่า เดี๋ยวดาวมานะชม
เอ้า ดาว
เดี๋ยวนี่พวกแกจะไปไหน เดี๋ยว
อยู่ไหนนะสร้อยของฉันน่ะ
ผมจำได้ว่าคุณทิ้งขยะไว้แถวนี้นี่
ก็นั่นน่ะสิ คุณรีบช่วยฉันหาเร็ว
ครับ
โอ้ยอยู่ไหนอะ
หาอะไรกันอยู่ล่ะครับ
อี เหม็น แกอยู่ห่างๆฉันเลยนะ
ก็ได้ ว่าแต่ หาอะไรกันอยู่เหรอ
ก็ฉันบอกว่าให้อยู่ห่างๆฉันไงถ้าแกเข้ามาใกล้ฉันอีกนะฉันจะแจ้งตำรวจให้มาจับแก
หาสิ่งนี้อยู่หรือเปล่าครับ
ใช่สร้อยของฉันไปอยู่ที่แกได้ไง
ก็ไม่รู้สิ สงสัยคุณจะทำหลุดมือ ตอนที่โยนขยะใส่ผมแล้วมั้ง อ่ะ เอาขึ้นไป
เออ จริงเหรอคะ
ใช่ นี่ดีนะที่ผมเก็บได้ ถ้าเป็นคนอื่นเก็บได้แล้วก็ คุณคงไม่ได้คืนแล้วล่ะ
ขอบคุณนะคะ สร้อยเส้นนี้ มันมีค่ากับฉันมากเลย มันมีค่าทางใจต่อฉันค่ะ เอ่อ คุณคะเพื่อตอบแทนที่คุณเอาสร้อยมาคืนให้ฉันคุณอยากให้ฉันตอบแทนคุณยังไงคุณว่ามาเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าผมจะหวังอะไรตอบแทนจากคุณ ผมก็คง เอาสร้อยเส้นนี้ไปขาย แล้วเอาเงินไปแล้วล่ะ
งั้นเอางี้ค่ะ เพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณเอาสร้อยมาคืนให้ฉัน นี่ค่ะ เงินหนึ่งหมื่นบาท คุณรับไว้นะคะ
ผมคงรับเงินนี้ไว้ไม่ได้หรอกครับ อีกอย่าง สร้อยเส้นเนี้ย มันก็เป็นสร้อยของคุณ ยังไงผมก็ต้องคืนให้คุณอยู่แล้ว เฮ้ยเอาเป็นว่า ผมไม่ต้องการอะไรตอบแทนจากคุณทั้งนั้น แต่ ผมมีหนึ่งอย่าง ที่อยากจะฝากให้คุณไว้ได้คิด
อะไรเหรอคะ
ถึงแม้ว่า ผมจะเป็นแค่คนเก็บขยะ แต่ว่าผมก็มีศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้นน่ะ คุณควรจะให้เกียรติผม แล้วก็ คนที่ทำอาชีพเหมือนกันกับผม คุณจงจำไว้นะ คนเราอ่ะ ถึงแม้ จะมีฐานะการงานที่มันต่างกัน แต่เรา ก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ผมฝากไว้ให้คุณไว้คิดแค่นี้แหละ
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก